สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้คุณครูอัมพามาสอนเรื่องงานเกษตร เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ มีทั้งหมด สอง หัวข้อด้วยกันนะคะ เรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเกษตร และการจัดเก็บอุปกรณ์งานเกษตรค่ะ ความหมายของงานเกษตรนะคะ หมายถึงการเพาะปลูกพืช มีการประมง มีการเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำผลผลิตมาใช้ประโยชน์ค่ะ ประเภทของงานเกษตรนะคะ มีการประมง มีการปลูกพืช และการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องเครื่องมือเกษตรกันนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งนะคะ เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินค่ะ ก็คือเครื่องมือเกษตรที่ใช้เตรียมดินในการปลูกพืชนั่นเองค่ะ เครื่องมือชนิดแรกนะคะ คือเสียมค่ะ นักเรียนรู้จักเสียมกันไหมคะ ใช้ขุดหลุม ขุดดิน พรวนดินค่ะ จอบค่ะ ส่วนจอบนะคะ ใช้ขุดดิน พรวนดิน ถากหญ้า และดายหญ้าค่ะ พลั่วนะคะ ใช้ตักดิน ตักปุ๋ย คลุกเคล้าดินและปุ๋ยค่ะ คลาด ใช้เกลี่ยดิน คลาดเศษหญ้า เศษใบไม้ค่ะ ช้อนปลูกนะคะ ลักษณะเป็นแบบคล้ายๆช้อนเลยนะคะ ใช้ย้ายต้นกล้า ตักดิน แล้วก็ตักปุ๋ยค่ะ ส้อมพรวนนะคะ ใช้พรวนดินค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องมือเกษตรเกี่ยวกับงานพืชนะคะ ก็คือเครื่องมือเกษตรที่ช่วยในการบำรุงรักษาและขยายพันธุ์พืชนั่นเองค่ะ ชนิดแรกนะคะ คือกรรไกรตัดกิ่งค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ กรรไกรตัดกิ่ง ใช้ตัดกิ่งไม้ขนาดเล็ก หรือตัดก้านดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กรรไกรตัดหญ้าก็คือจะมีขนาดใหญ่กว่ากรรไกรตัดกิ่งนะคะ ใช้ตัดหญ้า ตัดแต่งหญ้า หรือต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่มค่ะ มีดไดหญ้านะคะ มีดไดหญ้าก็ใช้ไดหญ้าหรือลิดกิ่งไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปบัวรดน้ำ นักเรียนเคยเห็นกันแล้วนะคะ บัวรดน้ำใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กค่ะ สุดท้ายนะคะ สายยางค่ะ สายยางก็จะใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เรารู้จักเครื่องมืออุปกรณ์งานเกษตรกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์งานเกษตรกันค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะก็คือจอบค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เวลานักเรียนใช้แล้วนักเรียนต้องนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งก่อน แล้วก็ไปทาน้ำมันกันสนิมค่ะ ต่อไปค่ะ เสียมค่ะ วิธีการดูแลรักษาก็เหมือนกันนะคะ ต้องนำไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็นำมาเช็ดให้แห้ง และทาน้ำมันกันสนิม แล้วค่อยนำไปเก็บเข้าที่นะคะ ต่อไปค่ะ ช้อนปลูกค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เคาะหรือเขี่ยเศษดินออกก่อนนะคะ แล้วก็นำไปล้าง ล้างน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็มาทาน้ำมันกันสนิม แล้วก็เก็บเข้าที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ส้อมพรวน ส้อมพรวน วิธีการดูแลรักษานะคะ เคาะหรือเขี่ยเศษดินออกแล้วนำไปล้าง ล้างน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมค่ะ ต่อไปนะคะ คราดค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เขี่ยเศษหญ้าหรือเศษใบไม้ออก แล้วก็เช็ดให้สะอาดค่ะ นำไปเก็บเข้าที่ละนะคะ ต่อไปค่ะ กรรไกรตัดกิ่งค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เช็ดทำความสะอาดค่ะ แล้วก็หยอดน้ำมันเพื่อกันสนิมค่ะ ส่วนบัวรดน้ำนะคะ วิธีการดูแลรักษาค่ะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปคว่ำให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาเก็บเข้าที่ค่ะ สายยางค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ ก็ล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็ม้วนเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ หลักในการใช้อุปกรณ์การเกษตรค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือที่จะใช้ให้เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนนำไปใช้ค่ะ สอง ตรวจดูสภาพเครื่องมือก่อนนำไปใช้ หรือนำไปเก็บค่ะ สาม เลือกใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับลักษณะงานนะคะ สี่ ขณะใช้เครื่องมือ นักเรียนต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะเครื่องมือบางชนิดมีความแหลมคมอาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ห้า ไม่นำเครื่องมือมาหยอกล้อหรือเล่นกันนะคะ หก ไม่นำเครื่องมือที่ชำรุดมาใช้งาน เพราะจะทำให้ใช้งานไม่ได้ผล และเป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น ควรจะติดป้ายไว้นะคะ ที่เครื่องมือที่ชำรุดค่ะ เพื่อบอกให้ผู้อื่นทราบว่าเครื่องมือนี้ชำรุด แล้วก็ไปแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ เพื่อจะได้ดำเนินการซ่อมแซมต่อไปค่ะ เจ็ด ค่ะ ควรทำความสะอาดเครื่องมือทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จนะคะ และขณะทำความสะอาดเครื่องมือที่มีความคม ควรทำอย่างระมัดระวังค่ะ แปด ค่ะ เครื่องมือที่ทำด้วยโลหะ ควรทาน้ำมันกันสนิมตรงส่วนที่เป็นโลหะ เพื่อป้องกันสนิมนะคะ เก้า เก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบ เครื่องมือที่มีคม ให้หันด้านคมเข้าด้านใน เพื่อความปลอดภัยค่ะ อ่าวันนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำลงพอร์ตที่คุณครูประจำชั้นแจกให้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีพอร์ตให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ รอบนี้ไม่ให้ปริ้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนฝึกเขียนตัวหนังสือให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ คำชี้แจงนะคะ จากภาพนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีนะคะ วาดภาพเครื่องมือลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็เขียนคำตอบต่อไปนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่ง รูปนี้คือชื่อว่าอะไร อ่า จอบ อ่า วิธีการใช้งานใช้ไงคะ อ่า วิธีการดูแลรักษา ดูแลรักษาไงนักเรียนก็เขียนลงมาเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน